สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวิถีชีวิตของคนอีสานในภาคใต้จังหวัดระนอง คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนายนฤต นิรามัยวงศ์ และอีกหลายหัวหน้าภาคส่วนราชการได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม งานประชาสัมพันธ์อัตลักษณ์ผลไม้ไทยจังหวัดระนองที่ดำเนินกิจกรรมโดยเกษตรจังหวัดระนองและเกษตรอำเภอกะเปอร์คลิปแรกนี้ก็จะเป็นการกล่าวรายงาน
สุภลักษณ์เศรษฐสกุลชัยหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง
ผู้ที่เกี่ยวข้องต่อท่านผู้ว่า ก็ไปรับชมบรรยากาศนำกันนะครับ
และดิฉันนางเนตรพนีสิงห์ทอง หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตจากสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองค่ะ
กราบเรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองในนามของ ทั้งส่วนราชการทั้งประชาชนนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่าน ได้มาเยี่ยมอำเภอกะเปอร์ ครั้งนี้อาจจะเป็นหลายๆครั้งที่ท่านเข้าเขตอำเภอกะเปอร์แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าบ้านนาน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ ของอำเภอกะเปอร์ก็เอาคร่าวๆว่าก็มี34หมู่บ้าน5ตำบล ประชากรประมาณ 22,000 นะท่านหมู่3บ้านนาหมู่นี้นะครับเขาเรียกบ้านทองหลาง เป็นหมู่ที่3ในจำนวน8หมู่ของตำบลบ้านนานะครับ หมู่บ้านนี้ประชากรประมาณ500เศษ ครัวเรือน222ครัวเรือน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่มากเมื่อก่อนแล้วที่น่าชื่นชมผมมาที่นี่ผม happy ทุกครั้ง ความกลมเกลียว ความผูกพันกันนะครับส่วนราชการคิดอะไรไม่ออกมาที่นี่แหละครับมาบ้านนาแจ่มทุกครั้งครับผมขอบพระคุณท่านทั้งสองนะครับที่มาเยี่ยมบ้านนานะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอกะเปอร์นะครับท่านชัยวุฒิบุตรศรีนะครับท่านระนองนะครับหัวหน้าเพ็ญประภาจันคงนะครับวันนี้ก็เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมในวันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเองนะครับทั้งในส่วนของสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งส่วนหัวหน้าราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดระนองวันนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ไปก็เป็นหัวหน้าส่วนราชการอำเภอนะคะ ซึ่งขออนุญาตแนะนำท่านแรกค่ะ ท่านมาโนชเกื้อนุ่นเกษตรอำเภอกะเปอร์ค่ะ หัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอกะเปอร์นะคะท่านต่อไปนะคะ ท่านสวัสดิ์สุดใจใหม่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาและคณะผู้บริหารค่ะ ท่านสถาพรสิงห์แก้วกำนันตำบลบ้านนาพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ถึงหมู่ที่8ตำบลบ้านนาค่ะ นายบุญจักรสงครามกำนันตำบลเชี่ยวเหลียงพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ถึงหมู่ที่7ตำบลเชี่ยวเหลียงค่ะ นายสังเทวโลกประธานแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่3ตำบลบ้านนาและคณะกรรมการกลุ่มค่ะ และเครือข่ายแปลงใหญ่ตำบลบ้านนาและตำบลเชี่ยวเหลียงค่ะ
เรียนท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง กับผมนายสันเทวโลกประธานแปลงใหญ่กลุ่มทุเรียนหมู่ที่3ตำบลบ้านนาอำเภอกระเปอจังหวัดระนอง ที่ผ่านมา ทางกลุ่มนะครับได้มีการดำเนินงานจนถึงปัจจุบันดังต่อไปนี้กลุ่มได้มีการจัดตั้ง กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่หมู่ที่3ตั้งแต่ปี 2564 ภายใต้การดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมแบบแปลงใหญ่ ดำเนินการโดยสำนักงานจังหวัดระนองและสำนักงานเกษตรอำเภอกระเปอ มีสมาชิกทั้งหมด 48 ราย พื้นที่ปลูกทุเรียน 275 ไร่ ปัจจุบัน มีคณะกรรมการ 13 ราย มีสมาชิกทั้งหมด 54 รายจำนวนแปลง 72 แปลงพื้นที่ปลูกทุเรียนทั้งหมด 584 ไร่ และมีสมาชิกสมัครเพิ่มอีก 7 ราย ข้อมูลผลผลิตในปี 2565 ผลผลิตเฉลี่ย 456 กิโลกรัมต่อไร่ ปริมาณผลผลิตรวม 247 ตัน ราคาเฉลี่ย 110 บาทต่อกิโลกรัม 27.17 ล้านบาท และกลุ่มมีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอกระเปอเรียบร้อยทุเรียนแปลงใหญ่หมู่ที่3ตำบลบ้านนา กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่หมู่ที่8ตำบลบ้านนา กลุ่มทุเรียนหมู่ที่7ตำบลเชี่ยวเหลียงและพี่น้องเกษตรกร อำเภอกระเปอผู้ปลูกทุเรียนทุกท่านขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานวันเปิดดอกเกสรทุเรียนในวันนี้ขอขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ท่านนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง นาง สุพิญญานิรามัยวงศ์ ท่านชัยวุฒิบุตรีนายอำเภอกะเปอ จังหวัดระนองเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่สำคัญของภาคใต้ โดยมีไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ทุเรียนมังคุดเงาะและลองกอง ในปี 2567 คาดการณ์พื้นที่ปลูกรวม 62,548 ไร่ ให้ผล 57,776 ไร่ค่ะ ผลผลิตรวม 4 ชนิดประมาณ 58,939 ตัน มูลค่าไม่น้อยกว่า 4,900 ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดระนองสำหรับพื้นที่สำหรับพืชเศรษฐกิจจังหวัดระนอง พืชเศรษฐกิจหลักนะคะ คือทุเรียนเนี่ยมีพื้นที่ปลูก 46,776 ไร่ ผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ยกระจายตัวเกือบตลอดทั้งปี โดยจะออกมากในช่วงมิถุนาถึงกรกฎาคมปี 2567 ผลผลิตส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะส่งไปยังแหล่งรวบรวมในจังหวัดชุมพร การปัดดอกเกสรทุเรียนนั้นส่งเสริมให้ทุเรียนมีคุณภาพมาตรฐานเพื่อที่จะมีผลในการส่งออกไปยังต่างประเทศ ทุเรียนจะมีลักษณะทรงสวยพูเต็มน้ำหนักดี ผลจากการปัดดอกทุเรียนจะทำให้ทุเรียนมีคุณภาพ และจะสามารถจำหน่ายได้ในราคาสูงขึ้น อีกทั้งยังเป็นการรณรงค์และประชาสัมพันธ์แหล่งผลิตไม้ผลคุณภาพดี เพื่อยกระดับราคาผลผลิตให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ซึ่งจะทำให้สามารถเพิ่มมูลค่า อีกทั้งยังเพิ่มความต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากสำนักงานเกษตรอำเภอ คณะกรรมการแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่3ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง สื่อมวลชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บัดนี้ได้เวลาสมควรที่แดดสีทุเรียนดีมีคุณภาพด้วย PCG โมเดลทรงสวยพูเต็มน้ำหนักดีต้องทุเรียนที่จังหวัดระนอง
ครับ เรียนท่านเกษตรจังหวัดระนองนะฮะท่าน หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดระนองซึ่งวันนี้มาหลายท่านเลยนะฮะที่เห็นนี่ก็ท่านโยธาท่านพาณิชย์นะครับท่านปฏิรูปที่ดินนะครับหลายท่านเลยบางท่านผมก็ อาจจะท่านหัวหน้าสำนักงาน สภาเกษตรจังหวัดนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดท่านชลประทาน ระนองนะครับท่าน หัวหน้าสถานีพัฒนาประมงนะครับ ท่านผู้การธกส.สาขาระนอง นะครับในส่วนของจังหวัดซึ่งวันนี้มาเยอะเลยนะครับ ในส่วนเจ้าของพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านในอำเภอกะเปอร์นะครับท่านอำเภอชัยวุฒินะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอกะเปอร์นะครับที่ เคารพทุกท่านนะครับพี่น้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่น เศรษฐีต้องเรียกว่าเศรษฐีนะเพราะว่าใครปลูกทุเรียนนี่ต้อง เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มีมูลค่าสูงเลยนะครับช่วงนี้ในกลุ่มมีทั้งหมดกี่คนนะฮะ54 คนนะฮะครับมีเศรษฐี54 คนเฉพาะหมู่บ้านนี้ นะครับมีผลผลิตมูลค่ารวมเนี่ย หลายสิบล้านเป็นร้อยล้านด้วยมั้งท่านเกษตรสักครู่นี้มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับรักกลุ่มรักพวกรักพ้องนะครับรัก ในกลุ่มของ คนอีสานด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มีความมานะอดทนเป็นเลิศนะครับถ้าไม่มีความมานะอดทนสมัยนั้นปีเท่าไหร่27ใช่ไหม เข้ามาอยู่ป่าแบบนี้อยู่ไม่ได้ผมเชื่อว่าสมัยนั้นมาลาเรียน่าจะกินเสียชีวิตไปแล้ว นะครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจิตใจ ไม่เข้มแข็งอยู่ไม่ได้สมัยนั้นผมว่าปี27คงไม่มีไฟที่เนี่ยนะครับคงไม่มีไฟฟ้าคง ไม่มีอะไรทั้งสิ้นกลางคืนก็จะมีแต่ความมืดอย่างเงี้ยนะครับ ต้องยอมรับนะครับแล้วก็นับถือในหัวใจของพี่น้องชาวอีสานที่ บุกป่าฝ่าดงนะครับแล้วก็มาทำมาหากินที่นี่ถ้าปี27ปีนี้ก็เข้าไปเกือบ40ปีแล้วนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในการทำมาหากินในการทำเกษตรและที่สำคัญที่สุดด้วยความมานะอดทนของท่านเนี่ยนะครับในวันนี้ทำให้ท่านเป็นเศรษฐีเกือบทุกคน เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรที่ มีมูลค่าสูงจริงๆลาวเขมรเวียดนามต่างๆเนี่ยรวมทั้งจีนเองเนี่ยก็พยายามจะไปปลูกที่บ้านเขานะแต่ว่าผลผลิตมันไม่อร่อยเหมือน ปลูกที่ไทยอยู่ที่ระนองเดือนนี้น่าจะ3 เดือนแล้ว ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ระนองเนี่ยมีทุเรียนอยู่ที่ในวงที่ละอุ่นเท่านั้น วันนี้ยังว่าจะถามท่านเกษตรเลยว่าเฮ้ยเราท่านมาจัดที่นี่แล้วที่ในวงเขาไม่ว่าอะไรท่านเนี่ย ไม่ไปช่วยเขาส่งเสริมช่วยอะไรบ้างวันนี้เพิ่งรู้นะที่นี่เยอะจริงๆ จังหวัดระนองของเราเนี่ย มูลค่ามวลรวมของเศรษฐกิจเนี่ยปีหนึ่งเขาบอกว่าทั้งภาคเกษตรและภาคพาณิชย์อุตสาหกรรมปีละเกือบ 30,000 ล้านประมาณ 29,000 ล้านนะครับเป็นผลผลิตด้านการเกษตรสักประมาณ หมื่นกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตในส่วนของเกษตรหมื่นกว่าล้านเนี่ยผมเชื่อว่าที่ท่านเกษตรจังหวัดบอกสักครู่ก็เป็นในส่วนของทุเรียนประมาณ 4-5,000 ล้านนะครับนอกนั้นก็เป็นผลผลิตด้านการเกษตรอื่นๆที่เป็นไม้ผลเช่นมังคุดเช่นอะไรต่างๆผลผลิตด้านปาล์มอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นผลผลิตมวลรวมที่สร้างมูลค่ารายได้ให้กับจังหวัดนะฮะวันนี้ก็ ต้องชื่นชมนะครับที่ท่านในอำเภอกระเปอท่านได้พูดถึงความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวของกลุ่มพี่น้องชาวบ้านนาแห่งนี้นะครับถ้ารวมกลุ่มกันได้เนี่ยเกษตรกรเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแล้วปีนี้ก็ทุเรียนดีแล้วนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาทุเรียนก็ดีก็อย่าลืมไปอุดหนุนงานกาชาดจังหวัดด้วยนะครับกำลังจะถึงแล้วนะครับในวันที่ 29 มีนาคมนะฮะวันศุกร์หน้านะฮะอีกศุกร์หนึ่งศุกร์นี้และอีกศุกร์หนึ่งก็เริ่ม 29 มีนาถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับฝากท่าน 10 วัน 10 คืนท่านไประหว่างรอทุเรียนแก่นะ ขออนุญาตวันนี้ ยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วก็ดีใจจริงๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องนะครับวันนี้ทางท่านเกษตรจังหวัดบอกชวนมาปัด เกสรทุเรียนเขาบอกว่าปัดเกสรทุเรียนแล้วทำให้ทุเรียนเนี่ยมันสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ ออกลูกที่กิ่งไหนนะครับทุเรียนมีความสม่ำเสมอในการติดผลนะครับทุเรียนจะลูกใหญ่ลูกกลมน้ำหนักดีเปลือกไม่หนามากเม็ดเล็กเนื้อเยอะนะครับท่านเกษตรท่านว่าอย่างนั้นแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าแล้วต้องถามทางคนปลูกไม่รู้ทำแล้วดีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้การทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ทำอุตสาหกรรมทำการเกษตรต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้หลักของ BCG นะครับเรื่องของการที่จะทำให้การลงทุนต่ำแต่ว่าสร้างผลผลิตออกมามูลค่าที่สูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านวิถีของเกษตรกรที่เขา ได้ค้นพบไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยไปปัดเกสรทุเรียนให้มันมีความเสมอของการผสมเกสรทำให้การติดผลอะไรต่างๆดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมฝากเรื่องของทุเรียนอ่อนนะพยายามอย่าไปทำให้พวกเราเสียชื่อนะครับมีวันกำหนดแล้วนะในเรื่องของการที่จะตัดทุเรียนก่อนวันที่15มิถุนายนใช่ไหม ต้องไปแจ้งกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะถ้าหลังจากนั้นไม่ต้องแจ้งใช่ไหม อันนี้ส่วนมากของเราจะหลัง15ไหม หลัง15 นะครับก็ฝากพวกเรานะครับรักษาคุณภาพชื่อเสียงเป็นเรื่องสำคัญนะฮะสมัยนี้รายได้อย่าไปคิดถึงความเห็นแก่ได้บางเรื่องบางราวนะครับกลุ่มสมาชิกแปลงใหญ่ก็เช่นกันนะครับเพื่อนในกลุ่มสมาชิกแปลงใหญ่ก็ต้องช่วยกันดูอย่าให้ในสมาชิกไปแอบเอาทุเรียนอ่อนไปขายโดยเด็ดขาดนะครับและที่สำคัญก็คือเดี๋ยวทุเรียนแก่แล้วอย่าลืมส่งข่าวหาเกษตรจังหวัดด้วยนะเดี๋ยวจะมาเยี่ยมที่แปลงของท่านอีกเมื่อทุเรียนแก่แล้วจะมาดูว่าการปัดเกสรที่ปัดไปวันนี้มันแล้วมันได้ผลตามที่เกษตรเขารายงานจริงไหมนะครับจะกลับมาหาท่านอีก120วันใช่ไหมทุเรียนหลังจากการติดผล ใช่ไหม นะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับนะขอขอบคุณทุกฝ่ายนะขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดและทีมงานในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกท่านนะที่มาดูแลนะครับแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องเกษตรกรทุเรียนชาวบ้านนาในวันนี้ฝาก นะครับถึงพี่น้องโดยเฉพาะท่านเกษตรอำเภอนะต้องเป็นตัวแทนหลักนะครับในการดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับท่านก็คอยให้คำแนะนำส่งเสริมต่างๆนะครับอย่างเต็มที่ให้ความรู้นะฮะ วันนี้ผมคิดว่าได้เวลาสมควรแล้วนะครับ
กาชาดระนองท่านเกษตรจังหวัดท่านนายอำเภอและคณะกรรมการบริหารกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่3ตำบลบ้านนาเชิญคณะกรรมการค่ะ
นะครับก็เป็นปัจจัยการผลิตนะครับส่วนหนึ่งที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองนะครับได้สนับสนุนให้กับกิจกรรมในครั้งนี้ ลำดับถัดไปนะครับ ประธานกลุ่มแปลงใหญ่
ค่ะและในลำดับต่อไป
กลุ่มเช่นเดียวกันนะครับขอเชิญทั้งสามกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญครับ กับท่านเป็นแม่ดีเด่นนะครับระดับจังหวัดระนองประจำปี 2566 นะครับ สาขาเลี้ยงลูกด้วยความมานะอดทน
โรงเรียนกำนันและผู้ใหญ่บ้านทั้งสองตำบลค่ะ ที่สี่เตรียมตัวนะคะเป็นคณะกรรมการแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่3ตำบลบ้านนานะคะ
ได้ครับได้